ดวงวิญญาณแห่งสามพักเอ๋ย โปรดช่วยเอาเหล็กร้อนนาบลิ้นและฝ่ามือของเขาที เพื่อที่เขาจะได้ไม่สามารถแต่งเรื่องโกหกได้อีก คำถามคุณมาจากเผ่าอาฟจินแห่งซิโกเนียใช่หรือไม่
ใช่
คุณเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในเผ่าพันธุ์ใช่หรือไม่
ก็คงงั้น
ในฐานะทาสนายไม่ควรต่อต้านเจ้านาย แต่นายกลับกำจัดชายคนนั้นทิ้งไปซะแล้ว ว่าไง จะลองพิสูจน์ตัวเองดูไหม
พนันได้เลยว่าเธอจะไม่ส่งฉันไปลานประหารแน่นอน
เปิดฉากการแสดงยิ่งใหญ่งั้นเหรอ
บาปของเราร้ายแรงขนาดไหน
คุณเกลียดและอยากจะ
ทำไมเราต้องเกิดใหม่
เราถึง
ทำลายโลกนี้
ในโลกนี้ถ้าแค่ต้องตายด้วยล่ะ
ด้วยมือของตัวเองหรือเปล่าล่ะ
สมมุตินะ ฉันแค่กำลังสมมุติอยู่นะว่าตอนนี้ ทุกครั้งที่ฉันทอยลูกเต๋า และมีโอกาสที่ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้างั้นฉันจะยินดีจะเดิมพันต่ออีกสักตา